ใช่ไหม เราต้องมา
ดม
3 เมตร
3 เมตร
3 เมตร
เดี๋ยวก็ ก็เย็นรักมันอยู่ตุกกันมาเลยจนกว่า เนี่ยตรงนี้มัน
ก็ใต้ต่ำ มันขึ้นรากมัน
โอ้โหรถไม่เที่ยวขึ้นหลัง รถไม่เที่ยวพยายาม แนว
อันนั้นเชิญครับน้องๆเชิญข้างบนนะ เอาขึ้นรถประจำรถครับ
แล้วนายอำเภอ
ดีครับ นาย
สำนักต่อให้ตกลง
หลักฐานแล้วก็มีลวดสลิงเรียบร้อย
บันทึกจบบันทึกเดี๋ยวบันทึกก็มียังเขียน
นะ
ก็ตามที่โฉนดเลยถ้ามีโฉนดมาก
ผมจะให้
คนละที่
เดี๋ยวไม่ได้
ไปทำไม่ละไม่ได้จะไม่พูดกันได้วันนี้ต้อง วันนี้ตั้งแต่นี้ก่อนก็ อาจจะบ้านคนละบ่
ฟังเราก่อน
ต้องศึกษาอะไรบ้าง ต้องถาม
นายอำเภอด้วย เดี๋ยวใต้ไปเต็มๆเลย มาเนี่ยนะ
วันนี้มา
ยังพื้นที่
เป็นเหล็กโต๊ะ
ข้ามไม่ได้
ครับ อะไรนะ
ผมว่าทำมาเป็นทิศแดง
อุ้ย
ได้ตอนนี้ ทำมาเป็นทิศคูณ ทำ ของ นะครับ ห้ามเวลา
นานได้มีแค่นี้ เดี๋ยวข้ามนี้ไม่ได้ของ
เอานายเจอนันนี้ครับผม เจอนันนี้ครับน้อง
ไปเลยฟังกองฝั่งนู้น
ใช่
โอเค
อย่างนี้เดี๋ยวตอน งั้นแล้ว
นั่นละต้องตอนโยงครับนะ
อ๋อ
นี่ครับ
ซึ่งก็บอกเขาก็ไม่ได้คนได้
โอ้ก็ไม่ได้
ครับ
สปกเป็นไม้ต้องปลูกขึ้นครับนาย คิดไปแบบนั้น
งานนี้ต้องรบกวนฝากครับท่านนายอำเภอคุม โอ้สำนักภาพด้วยยัง
ทราบแล้วครับรายงานแล้วครับผม
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็รู้ว่าชื่ออะไรครับผมได้ส่งให้ชื่อกับตำรวจแล้วนะ
ไม่เลยได้
เข้ามาห่างจากห้วย
รู้สึกเมื่อวานเป็นไม่ได้เป็นมา
ระ
คงจะเป็นจากพวก
ที่
กับที่ไม้เลยแต่ว่า หลักฐานมันไม่แน่นหนาแล้วก็ คนขับเมื่อคืนเขาก็ การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากนะแล้วก็ผมก็ สามารถที่จะสืบไปถึงตัวผู้กระทำผิดได้ทั้งหมดนะได้หมดเลยกระบวนการ
มีสองคนหนึ่ง
ครับผมครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้สปกที่แต่ว่าอยู่ในเขตสปก
แล้วมีสองคนหนึ่ง
ไปบอกพี่น้องของเราด้วยนะครับว่า คือมันเขาเรียกว่ามัน เขาเรียกว่ามันเป็นนึกออกไหม ด้วยสามัญสำนึกเป็นไม้ต้นใหญ่ๆเป็น4เป็น100 ปีเป็น50 ปีนี่ถามว่าผมยังไม่เกิดเนี่ย ตรงนี้มันยังไม่มีใครเกิด โดย
นี่เดี๋ยวพิษกลางใหญ่เดี๋ยวทุดคือเนี่ยโคนไม้นี่นะโคนไม้เนี่ยบอกว่ามันมีราคาโคนทันที
ก็ยังเลยสองต้นใช่ไหม
ลื่นแล้วมันมา
เป็นสัตว์ที่ไม่บอกใคร ลื่น
หายใจปล่อยใจฝืนไป
ได้ครับได้หมด คือพอไปโหลดเข้าโปรแกรมเนี่ยมันจะวิ่งภาพมันจะวิ่งไปอยู่ที่นั้นเองเลย
ใช่ครับ
ภาพนี้พอโหลด
ขึ้นหมดเลยครับบอกตำแหน่งเลยว่านี่อยู่ในเขตสปกอยู่ที่ป่าอยู่ที่นั่นหมด เอาไป อย่าป้ามาลุยหน่อย
จอดตั้งไว้ด้วยอะไรเงี้ย
ไป
ก่อนของไอ้ครับที่ว่าไปรับรองไป ไม้จากไอ้ทุ่งสงไปรับรองที่ไหน
ใช่วัดไม่ไปทำวัดอะไร